รายการ Global ASEAN โดยอดุลย์ โชตินิสากร
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้ก็กลับมาพบกันเช่นเคยในรายการ Global ASEAN ทางมิติข่าว 90.5 MHz ประจำวันศุกร์ที่ 8 พฤษภาคม 2563 เผลอแป๊บเดียวนะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์อีกแล้วนะครับแล้วก็เช่นเคยครับทุกวันเราก็มาคอยตามลุ้นในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทยกันนะครับซึ่งจนถึงเมื่อวานนี้นะครับก็ยังคงเป็นข่าวดีนะครับแล้วก็เป็นแนวโน้มที่ดีเพราะว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นแค่3รายเท่านั้นเองนะครับนั่นก็เลยส่งผลให้เรามีจำนวนผู้ติดเชื้อสะสม 2,992 รายนะครับก็ไม่ถึง 3,000 รายสักทีนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี สำหรับ รายที่เสียชีวิตนะครับก็ปรากฏว่าจนถึงเมื่อวานไม่มีเพิ่มเติมนะครับก็ยังคงมีจำนวนผู้เสียชีวิตอยู่ที่55รายแต่ว่าจำนวนผู้ที่ได้รับการรักษาแล้วหายแล้วเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้น11ราย กลายเป็นตอนนี้มีผู้ที่ป่วยแล้วก็ได้รับการรักษาหายแล้วกลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน 2,772 รายซึ่งตัวเลขตัวนี้นะครับมีความสำคัญมากเพราะว่า จำนวนผู้ที่ได้รับการรักษาหายแล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นมากทีเดียวนะครับทำให้มีอัตราของการรักษาหายในประเทศไทยนะครับสูงมากอยู่ที่ 92.65% นะครับก็เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียว แล้วก็ส่งผลให้มีคนไข้ที่ยังอยู่ที่โรงพยาบาลลดลงไปอีกนะครับเหลือแค่165รายเท่านั้นเองนะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ ที่มีแนวโน้มดีมากของประเทศไทยนะครับก็อดทนกันอีกสักพักหนึ่งนะครับคิดว่า เราจะได้ก้าวพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้นะครับผมก็ได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านฟิลิปปินส์มาคุยให้ฟังนะครับซึ่งก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับที่มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับเพราะว่า ล่าสุดนะครับจนถึงเมื่อวานนี้เนี่ยก็ปรากฏว่าที่ประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับเพิ่มขึ้นถึง339รายนะครับตอนนี้เขาเลยมีผู้ติดเชื้อสะสมถึง 1343 รายนะครับก็ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ นั่นก็เลยส่งผลในเรื่องของทางเศรษฐกิจซึ่งเมื่อวานผมได้นำเรียนท่านผู้ฟังไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ พิษโควิด -19 นะครับทำให้ยอดขายรถยนต์นำเข้าของฟิลิปปินส์ลดลงถึง 40% นะครับวันนี้ก็เลยอยากจะนำเรื่องอีกเรื่องหนึ่งมาคุยกับท่านผู้ฟังนะครับวันนี้ก็เป็นผลการสำรวจนะครับพฤติกรรมผู้บริโภคชาวฟิลิปปินส์นะครับจะไปติดตามดูกันนะครับว่า ในช่วงของการเกิดโควิด -19 เนี่ย ชาวฟิลิปปินส์เขาชะลอการซื้อสินค้าอะไรมากที่สุดนะครับก็น่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่าในฐานะที่เราเป็นประเทศผู้ส่งออกไปฟิลิปปินส์ก็น่าจะต้องได้ รับทราบนะครับถึงพฤติกรรมผู้บริโภคของชาวฟิลิปปินส์กัน ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นผลจาก การวิจัยตลาดนะครับของบริษัท Global Web Index นะครับซึ่งเขาได้ทำการสำรวจผู้บริโภคใน 17 ประเทศทั่วโลกนะครับซึ่งใน 17 ประเทศนั้นก็จะมีฟิลิปปินส์ด้วย ซึ่งในการสำรวจเขาก็ทำการสำรวจระหว่างวันที่ 31 มีนาคมจนถึง 2 เมษายน 2563 ที่ผ่านมา โดยมีผู้ตอบแบบสอบถามชาวฟิลิปปินส์นะครับจำนวน 765 รายนะครับก็เป็นจำนวนตัวอย่างที่พอสมควรทีเดียวนะครับโดยมีการกำหนดสเปคนะครับก็คือเป็นชาวฟิลิปปินส์ที่อยู่ในช่วงอายุ 16-64 ปีนะครับ ก็ทำให้ทราบผลการ สำรวจที่น่าสนใจมากทีเดียวนะครับโดยเขาได้ไปสอบถามผู้บริโภคชาวฟิลิปปินส์นะครับเกี่ยวกับการชะลอการซื้อสินค้าและการใช้จ่ายเงินในหมวดต่างๆซึ่งเขาแบ่งกลุ่มออกเป็น 12 กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็จะเป็น ค่าใช้จ่ายในวันพักผ่อนหรือวันหยุดนะครับส่วนกลุ่มที่2ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเสื้อผ้ากลุ่มที่3ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสินค้าที่ใช้ประจำวันกลุ่มที่4ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับเช่นสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตเป็นต้นนะครับกลุ่มที่5ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการบิน แล้วก็กลุ่มที่6จะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเครื่องใช้ภายในบ้านเช่นโทรทัศน์วิทยุนะครับแล้วก็กลุ่มที่7จะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสินค้าหรูหราฟุ่มเฟือยเช่นเสื้อผ้ากระเป๋า รองเท้าแบรนด์เนมและก็น้ำหอม กลุ่มที่8ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถยนต์แล้วก็ยานยนต์ต่างๆ กลุ่มที่9จะเป็นบัตรชมคอนเสิร์ตแล้วก็ภาพยนตร์กลุ่มที่10จะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบัตรชมกีฬาแล้วก็งานอีเวนต์ต่างๆ แล้วก็กลุ่มที่11นะครับจะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการทำประกันภัยแล้วก็กลุ่มที่12นะครับจะเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับที่ไม่อยู่ในหมวดใดหมวดหนึ่งที่ผมได้นำเรียนให้ฟังไปแล้วนะครับซึ่งจากผลการสำรวจข้างต้นเนี่ยนะครับก็พบประเด็นที่น่าสนใจนะครับว่า กลุ่มสินค้าที่ผู้บริโภคชาวฟิลิปปินส์ชะลอการสั่งซื้อมากที่สุดนะครับนั่นก็คือกลุ่มการใช้จ่ายในวันพักผ่อนแล้วก็วันหยุดนะครับก็คือกลุ่มแรกเลยอันนี้มีสัดส่วนถึง 40% ทีเดียวนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่ต้องจับตามองให้ดี ในขณะที่มีผู้บริโภคส่วนน้อยนะครับชะลอการใช้จ่ายเกี่ยวกับการทำประกันภัยต่างๆซึ่งคิดเป็นสัดส่วนแค่ 8% เท่านั้นเองนะครับ นอกจากนี้ก็ยังพบอีกนะครับว่าชาวฟิลิปปินส์มีการชะลอการซื้อกลุ่มสินค้าที่เป็นสินค้าที่ใช้ประจำวันนะครับ ซึ่งอันนี้มากถึง 34% ซึ่งอันนี้สูงกว่าค่าเฉลี่ยของทั้งโลกนะครับที่เข้าไปทำการสำรวจมาเพราะว่าของทั้งโลกในค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ 18% เท่านั้นนะครับในขณะที่กลุ่มสินค้าที่ใช้ประจำวันของฟิลิปปินส์เนี่ยมีสัดส่วนมากถึง 34% นะครับนั่นก็คือเขา ชะลอการซื้อสินค้ากลุ่มนี้ นอกจากนี้นะครับก็ยังพบอีกนะครับว่าผู้บริโภคชาวฟิลิปปินส์ก็มีการชะลอการซื้อสินค้าในกลุ่มสินค้าหรูหราฟุ่มเฟือยแล้วก็กลุ่มสินค้าที่เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยี ในอัตราส่วนสูงสุดในแต่ละกลุ่มสินค้าเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆทั่วโลกนะครับเมื่อกี้ได้เรียนท่านฟังไปแล้วนะครับว่าเขาสำรวจพร้อมกัน17ประเทศนะครับอันนี้ก็ เป็นได้ค่าเฉลี่ยมาแล้วก็นำค่าที่ได้จากของฟิลิปปินส์ไปเปรียบเทียบทั้งนี้นะครับผลการสำรวจเขาก็ยังได้ไปสอบถามเกี่ยวกับระยะเวลาในการชะลอการซื้อของผู้บริโภคชาวฟิลิปปินส์อีกนะครับว่า จะสิ้นสุดเมื่อไหร่ ก็ได้พบคำตอบนะครับว่าผู้บริโภคชาวฟิลิปปินส์เนี่ย วางแผนจะกลับมาซื้อสินค้าเมื่อการแพร่ระบาดทั่วโลกยุติลงถึง 33% นะครับแล้วก็อีกคำตอบหนึ่งก็คือ ผู้บริโภคชาวฟิลิปปินส์วางแผนจะกลับมาซื้อสินค้าเมื่อการแพร่ระบาดในประเทศฟิลิปปินส์ยุติลงนะครับอีก 29% นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะแสดงให้เห็นได้นะครับว่าผู้บริโภคชาวฟิลิปปินส์ค่อนข้างจะมีความกังวลนะครับแล้วก็มีพฤติกรรมการชะลอการสั่งซื้อค่อนข้างนานโดยเขาต้องมั่นใจนะครับว่าการแพร่ระบาดจะยุติลงก่อนถึงจะกลับมาใช้จ่ายอีกครั้งหนึ่งพูดมาถึงตรงนี้นะครับท่านผู้ฟังก็คงจะเห็นถึงผลกระทบของโควิด -19 อย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยได้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปทั้งโลกเลยนะครับและที่สำคัญก็คือว่าทำให้เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยและก็ส่งผลให้พฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้คนทั่วโลกรวมถึงชาวฟิลิปปินส์ด้วยเนี่ยนะครับเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญทีเดียวซึ่งจากผลสำรวจที่ผมเพิ่งได้นำเรียนท่านฟังไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยกลุ่มสินค้าประเภทที่เราเรียกว่า High Involvement นะครับหรือเป็นกลุ่มสินค้าที่ผู้บริโภคมักจะต้องศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ใช้ความคิดไตร่ตรองก่อนจะตัดสินใจซื้อค่อนข้างมากเนี่ยนะครับนั่นก็คือ ต้องคิดเยอะนะครับก็คือสินค้าประเภทรถยนต์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าการท่องเที่ยวแล้วก็ของใช้แบรนด์เนมพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มสินค้าที่มีแนวโน้มนะครับที่ผู้บริโภคจะลดหรือหยุดการซื้อสินค้ากลุ่มนี้ไปเลยนะครับซึ่งก็อย่างเมื่อวานที่ได้คุยกับท่านผู้ฟังนะครับว่ารถยนต์นำเข้าของฟิลิปปินส์นะครับตอนนี้ยอดขายก็ลดลงก็แน่นอนนะครับว่า ส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากการที่เศรษฐกิจเกิดภาวะถดถอยนะครับคนก็เลยไม่อยากใช้จ่ายสำหรับสินค้ากลุ่มนี้นะครับก็ตรงกับผลการศึกษาวิจัยนี้เลยทีเดียวนะครับ และเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ยังขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังไม่มีความแน่นอนนะครับว่าจะยุติลงเมื่อไหร่นะครับก็เลยทำให้ผู้บริโภคชาวฟิลิปปินส์ก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการจับจ่ายใช้สอย จำเป็นต้องประหยัดแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายต่างๆลงโดยส่วนใหญ่ก็จะซื้อสินค้าที่มีความจำเป็นในชีวิตประจำวันเท่านั้น โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยถึงปานกลาง ในขณะที่กลุ่มคนที่มีรายได้สูงก็อาจจะยืดเวลาในการตัดสินใจซื้อออกไปก่อนสำหรับสินค้าที่ยังไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนนะครับ อย่างไรก็ตามกลุ่มสินค้าที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตเช่นอาหารเครื่องดื่ม ยารักษาโรคสินค้าประเภทเวชภัณฑ์ต่างๆนะครับ เขาบอกว่าน่าจะเป็นกลุ่มสินค้าที่ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดแต่พฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนแปลงไปเช่นกันนะครับโดยส่วนใหญ่จะนิยมซื้อในปริมาณที่มากขึ้นและก็ขนาดใหญ่ขึ้นที่สำคัญก็คือว่าพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดก็คือ ชาวฟิลิปปินส์ตอนนี้ก็จะหันไปซื้อผ่านช่องทางออนไลน์มากขึ้น นอกจากนี้นะครับก็มีการคาดการณ์ว่าแม้ว่าภายหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 จะยุติลง พฤติกรรมการซื้อสินค้าของผู้บริโภคส่วนใหญ่ก็น่าจะยังชะลอตัวไปอีกระยะหนึ่งเนื่องจากมีความไม่แน่ใจในสถานการณ์ประกอบกับผลกระทบต่อรายได้ที่สูญเสียไปในช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่จะทำให้ผู้บริโภคต้องระมัดระวังการใช้จ่ายมากขึ้นแล้วก็ลดการซื้อสินค้าในอนาคต รวมทั้งพฤติกรรมการออกจากบ้านไปซื้อสินค้าก็จะลดน้อยลงแล้วก็จะใช้ช่องทางออนไลน์ในการจับจ่ายใช้สอย มากขึ้นนะครับจนกลายเป็นพฤติกรรม ที่เขาบอกว่าเป็น New Normal ในอนาคตสำหรับประเทศฟิลิปปินส์เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นในช่วงวิกฤตโควิด -19 นะครับท่านผู้ประกอบการก็จำเป็นต้องปรับตัวในการเข้าถึงผู้บริโภคผ่านช่องทางออนไลน์ให้มากขึ้นเพราะว่าผู้บริโภคมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากมาตรการของทางรัฐบาลต่างๆ โดยส่วนใหญ่ก็ต้องอาศัยอยู่แต่ในบ้านแล้วก็ทำงานจากที่บ้าน หรือที่เราเรียกกันว่า work from home เนี่ยนะครับ เพื่อป้องกันการติดเชื้อ ก็เลยทำให้ผู้บริโภคเนี่ยรับการสื่อสารและการบริโภคผ่านทางช่องทางออนไลน์เป็นหลัก โดยกลุ่มสินค้าที่จำเป็นในชีวิตประจำวันนะครับ ก็ยังคงมีปริมาณความต้องการซื้ออยู่นะครับ หรือเพิ่มขึ้นในบางสินค้า ดังนั้นการใช้ช่องทางออนไลน์อย่างมีประสิทธิภาพ ก็จะช่วยสร้างโอกาสท่ามกลางวิกฤตโควิด -19 ให้กับท่านผู้ประกอบการได้นะครับ สำหรับสินค้ากลุ่มฟุ่มเฟือยนะครับ หรือสินค้ากลุ่มที่ต้องใช้การตัดสินใจอย่างมากในการซื้อนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องยากนะครับ ที่จะมากระตุ้นการขายในช่วงนี้ เนื่องจากว่าผู้บริโภคชาวฟิลิปปินส์เองนะครับ ชะลอการใช้จ่ายในสินค้ากลุ่มนี้ไปอีกระยะหนึ่งจนกว่าสถานการณ์โควิด -19 จะคลี่คลายดีขึ้นนะครับ ทั้งหมดก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจจากประเทศฟิลิปปินส์ที่ผมนำมาคุยกับท่านผู้ฟังนะครับ และก่อนจากกันวันนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันหยุดสุดสัปดาห์ แล้วก็ปลอดภัยจากโควิด -19 สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว พบกับผมได้ใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
Mitikhao 90.5 สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
น้ำมันเครื่องเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย